ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Aurachiceo อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันอาทิตย์แบบนี้เราก็จะไป DIY ของแต่งบ้านกัน ก็อาทิตย์ หลายๆอาทิตย์หลายๆเดือนที่ผ่านมาจำได้ไหมเอ่ยว่าเราเคยทำน้องอาทิตย์ไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันยังเหลือจากตัวกระจกที่เราไปทำ น้องอาทิตย์เนี่ยนะคะ มันก็คือตัวนี้เลย ซึ่งมันจะเป็นของแต่งบ้านแบบแนว abstract ได้ยังไง ไปติดตามดูวิธีการทำกันค่ะ
เดิมเป็นกระจกใช่ไหมที่เราเคยพาทำใน episode ของการทำน้องทิด แล้วก็ตัวเนี้ย มันสามารถที่จะหักได้นะคะ แล้วก็ตั้งได้แบบนี้ ก็ไปติดตามชมกันได้ในคลิปข้างล่างนะคะ ใน description ที่พาทำน้องทิดไว้อะเนาะ
โอเคค่ะ เรามาเริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์หลักที่เราจะต้องใช้เนี่ย พระเอกเลยนะคะ ก็คือตัว clay มาอีกแล้วในหลายๆผลงาน ก็เป็นเพราะว่าตัว clay เนี่ยมีความ ยืดหยุ่นทำงานง่ายนะคะ เขาค่อนข้างที่จะ ให้เวลาในการทำงานกับเรามากๆเลย เราจะดัดไปตามรูปแบบไหนเขาก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ 24 ชั่วโมงในการเซตตัวให้แข็งนะคะ จริงๆหลายคนถามเข้ามาเยอะเลยว่า clay เนี่ยทิ้งไว้กี่นาที ทิ้งไว้กี่วัน ทำไมมันยังไม่แห้ง อันนี้ก็จะมาตอบคำถามของหลายๆคนที่มันยังไม่แห้งนั่นก็เพราะว่าอาจจะเอาไปไว้ในที่ชื้นหรือเปล่า เขาใช้เวลาเซตตัวนะคะ 24 ชั่วโมงก็จริง แต่ว่าเอาเขาไป ให้มันรับลมหน่อยก็ได้เนาะ แต่ว่าไม่ต้องถึงกับไปตากแดด เพราะว่าไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเมลอ่ะมันละลายมากกว่า เราจะทำให้ตัว clay เนี่ยมีความ abstract มากขึ้น จะทำให้จะเป็นตะปุ่มตะป่ำตามใจได้เลย คือใครต้องการความ abstract มากๆ ก็ทำให้เขาเป็นรอยเยอะหน่อย <laughs> ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลย ซึ่งของอ้อเนี่ยจะเป็นแบบ smooth มีขรุขระบ้างเป็นบางจุดนะคะ ให้เขามีความแบบว่ารู้สึกเหมือน พอมองดูแล้วอ่ะ มันจะคล้ายๆให้ความ เหมือนหินอะไรอย่างเงี้ย โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาเขาไปตาก สำหรับ vlog ในวันพุธหน้านะคะ จะเป็นตอนจบของทริปภูเก็ตแล้วนะคะ แต่ว่าซีรีส์ V Engage เนี่ย ก็ยังไม่จบนะคะ เพราะว่านี่คือเพิ่งแค่เริ่มต้น ติดตามชมใน vlog ได้ทุกวันพุธนะคะ แล้วก็อย่างเดิมทุกวันอาทิตย์ DIY กับช่อง Aurachiceo ค่ะ บ๊ายบาย